สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาชมพระนะครับส่องพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ผมได้พระมาใหม่นะครับ เป็น เต่านะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่หลักๆขององค์นี้นะครับก็จะเป็นนะครับวรรณะนะครับ วรรณะของโลหะนะครับนี่ครับ กับวรรณะของสนิมนะครับนี่ครับ นี่ครับ สนิมขุมนะครับหรือสนิมแดงนี่ครับเรื่อยๆนะครับนะครับสองอย่างนี้นะครับ ส่วนนี่ครับเม็ดกรวดเม็ดทรายก็ปกตินะครับเนาะดินขี้เบ้าอะไรก็มีนะครับ ตามปกตินะครับ ของธรรมชาตินะครับนี่ครับพระหล่อโบราณนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเนาะนี่ อีกอย่างนึงครับนะเป็นท้องปิงนะครับนี่ครับ พับหูนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติของการสร้างอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับก็คือนะครับ เป็นเครื่องรางนะครับอีกอย่างหนึ่งของท่านนะครับที่ มีไว้ในหนังสือนะครับมีบอกไว้ในหนังสือนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นพญาเต่าเรือนนะครับเนาะนี่ครับ พวกกระดองกระดองเต่านี่นะครับเนาะ เนี่ย เขาใช้ตอกนะครับเป็นพื้นที่นะครับ นี่ครับตอกแล้วก็ต้องต้องดู ตอกก็ต้องดูการสร้างนะครับตอกเก่านะครับนี่ครับลึกๆนะครับแล้วก็คาบ แล้วก็คาบนี่ครับ การตอกเก่านะครับเนี่ย แล้วก็นี่ครับนี่ นี่ครับ ฟองอากาศนะครับหรือเม็ดหูดนะครับนี่ครับก็มีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เนื้อหานะครับจัดจ้านดีครับองค์นี้นะครับนี่ครับดูสนิมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เพื่อนพี่ว่านะครับวรรณะโลหะนะครับผสมต้องมีอายุกี่กี่ปีนะครับเนาะ ถึงจะมีนะครับ การเหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะ แล้วก็การ เนี่ยการเกิดของสนิมนะครับนี่ครับ นี่ครับต้องใช้เวลานะครับเนาะนะครับ มาส่องกันนะครับเพื่อนพี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ มีธรรมชาตินะครับตามุ้งด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็เหี่ยวยุบย่นนะครับแล้วก็มีนะครับ นี่ครับมี วรรณะของโลหะนะครับที่ ที่เขาไม่เข้ากันนะครับเขาไม่เข้ากันเพราะเป็นโลหะผสมนะครับนะครับนี่ครับ จะออกนะครับแดงๆนะครับเหลืองๆเขียวๆนะครับนี่ครับนี่ครับ จะเป็นวรรณะของเขานะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะเนี่ยเก่าๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับวรรณะเขาไม่เข้าเขาไม่เข้ากันนะครับจะคล้ายผิวตุ๊กแกนะครับนี่ครับ ที่เขาวักก้าวนะครับเพราะอะไรครับ เพราะสมัยก่อนนะครับ การหล่อพระโบราณนะครับ เขาใช้ฟืนครับเพื่อนๆพี่เขาใช้ฟืนสุ่มนะครับเขาใช้ฟืนสุ่มนะครับ แล้วคุมอุณหภูมิได้ไม่ดีนะครับนะครับ แล้วโลหะต่างๆที่ใส่เข้าไปนะครับนะครับ เขามีจุด หลอมเหลวที่ที่ไม่เท่ากันนะครับนะครับ ไอตัวที่หลอมเหลวก่อนก็ไปก่อนไอตัวที่ยังไม่เต็มที่ก็ ก็ยังไม่ได้ที่แล้วก็ประมาณนั้นนะครับนี่ครับ นี่ครับเขาก็เลยเป็นแบบอย่างนี้นะครับเขาจะไม่กลืนกันนะครับ เพราะเขายังไม่เต็มที่นะครับเนาะ ก็สมัยนี้ถ้าสร้างก็ อุ้ยเป็นแก๊สไม่พอครับเพื่อนๆพี่นะครับเป็นแก๊สไม่พอนะครับ มีตัวปรับตั้งอุณหภูมิด้วยนะครับ แบบเบ็ดเสร็จเลยนะครับจะเอากี่องศาองศานะครับ โลหะก็เดือดเท่ากันหมดนะครับก็เทนะครับ นี่ครับ นะครับก็เหมือนถ้าเปรียบก็เหมือนสมัยก่อนนะครับที่วิวัฒนาการของคนเนาะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ย การไม่เข้ากันของโลหะนะครับแล้วก็มี สนิมแดงนะครับเนาะ ถ้าเปรียบสมัยก่อนก็วิวัฒนาการของคนก็เปรียบง่ายๆก็เหมือน ก็เมนเผาศพนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ สมัยก่อนก็ แบบเลือกนะครับจะเผาแบบกองฟอนนะเพื่อนๆพี่นะครับที่เขาเอาไข่ไปโยนอ่ะ ตรงไหนเผาได้เผาไม่ได้นะครับตามป่าช้าเก่าพอได้ปุ๊บก็เอา ฟืนเอาอะไรไปวางนะครับแล้วก็เอาศพ ใส่โลงไปวางนะครับแล้วก็เผาก็ตรงนั้นแหละครับเนาะ ฌาปนกิจกันตรงนั้นเลยนะครับนะครับ เนี่ยตรงนี้มีวันน้ำน้ำทองด้วยนะคนพี่นะครับนี่ครับ นี่ครับพอยุคนี้นะครับพอยุคนี้ก็นะครับ ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ฟืนละ ใช้แก๊สนะครับเนาะใช้แก๊สนะครับ เมนใช้แก๊สแล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับก็กำหนดเวลาได้เลยนะครับ ว่าศพต่อไปนะครับใช้เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเนาะมัน เป็นวิวัฒนาการของยุคสมัยนะครับนะคุณผู้ชมพี่นะครับ แต่สมัยก่อนเขานะครับเขาใช้ฟืนครับนะครับ คุมอุณหภูมิได้ไม่ดีนะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะมีนี่ ทองทองเหลืองทองแดงอะไรอย่างนี้นะครับ ดีบุกอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นโลหะผสมนะครับเงินนะครับ นาคเนี่ย นี่นะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็นี่ครับ เม็ดหูดนะครับแล้วก็นี่ครับ ตอก ตอกกระดองเต่านะครับเก่านะครับนี่นะครับ ดูในร่องรอยตอกนะครับนี่ครับ เก่าครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ นี่ครับ ฟองอากาศนะครับ นี่ครับดูหูนะครับนี่ แล้วก็ นี่ครับตองปิ้งนะครับที่เขา ม้วนมานะครับแล้วก็มาแปะไว้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เนื้อหาก็ดูนะครับดูครับเก่าคลาสสิกดีครับ ทองเหลืองก็ไม่มีความวาวแล้วนะครับเนาะทองเหลืองเก่านะครับ สนิมนะครับ แล้วก็คราบคายความเก่าก็มีนะครับเนี่ย ธรรมชาติการสร้างก็มีนะครับนี่ครับ เนี่ยสองแล้วคลาสสิกดีครับองค์นี้นะครับ เต่าหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็มีนะครับ ทองเหลืองเห็นไหมเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเหลืองอมเขียวนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นวรรณะทั้งเหลืองอมเขียวนะครับวรรณะของทองเหลืองในยุคนั้นนะครับนะครับ นี่ครับ เนี่ย คลาสสิกดีครับเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยวรรณะทองเหลืองนะครับแล้วก็มี น้ำทองนะครับ นี่ครับ มีน้ำทองนะครับเหลืองๆนะครับ พอเห็นนะครับให้สวยงามนะครับนะครับ กระจกสว่างสว่างหน่อยครับทองนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่ลงกล้องก็ดูก็ดูดีนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับไม่ลงกล้องก็ดู เนี่ย นะครับของเขาดูเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับนะ นี่ครับถึงไม่ลงกล้องก็ดูเห็นไหมครับในคราบไข่ครับเนี่ย เนี่ยดูกับแสงนะครับเนาะเรื่องอมเขียวนะครับเก่าครับ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยดูเก่านะครับเนี่ยดูเนี่ย ก็ดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ก็นะครับผ้าบางทีมันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับมันก็ไม่ได้ดูยากนะครับเนาะพระบางที พระหล่อโบราณนะครับ ก็ดูไว้เป็นพระหล่อโบราณนะครับก็จบแล้วครับเป็นพี่นะครับเนาะบางคนก็ต้องไปดู เส้นดูนั่นดูนี่ดูอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีนะครับ นะครับ พระหล่อโบราณอ่ะถ้าเป็นแบบหล่อโบราณถ้าวิธีการสร้างเป็นแบบเป็นหล่อฉีด มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะการสร้างมันคนละยุคกันนะครับนะครับ เนี่ยหล่อโบราณเห็นไหมครับเนื้อหาเขาเนี่ยครับเนี่ย เก่าๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันหน้าทองเหลืองเนี่ยครับในยุคนั้นนะครับเพื่อนๆพี่เนี่ยครับเนี่ย นะครับ นะครับเนี่ยมันก็ดูใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยดูคลาสสิกนะครับ นี่ครับ แล้วเต่าหลวงพ่อเงินท่านจะ ก็เต่าทุกเกจินะครับเนาะ จะขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภนะครับเนาะเขาเรียกพญาเต่าเรือนนะครับเนาะ เรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองนะครับ นะครับเขาถึงนิยมสร้างกันตั้งแต่โบราณนะครับจนถึงยุคนี้ก็เต่าที่ดังๆก็จะเป็น ของหลวงปู่หลิวนะครับเนาะพญาเต่าเรือนนะครับนะครับแต่ วิชานี้เขาก็สร้างมาตั้งแต่แบบ ยุคเก่านะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ก็โอเคนะครับก็เพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมมาส่องพระด้วยกันนะครับก็ฝาก กดติดตามช่องเก่งพรพ่อโสธรให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ